งานวัดหลวงพ่อโต
ปัจจัย กองละ100 บาท
กิน
วัดไหนครับเนี่ย สุรินทร์สุดช้างใหญ่ครับ100 บาท
ไก่แดงนี่น่ากิน
นะครับติดตามเลยครับ
โอ้กระทะเบลเลอร์
จังหวัดไหนครับ โคราชบ้านเดียว100ตรงไหนจากลำนองเปิดมาก่อนลูก เนี่ยมาช่วยต่อเตาให้หน่อย ตรงนี้กฐินไปสมเด็จนางพญาหลวงพ่อ้โต
โอ บ้องเบลเลอร์เลยบ้องเบลเลอร์เลย
รุ่น แรกๆเลย ตรงนี้กฐินมาตรงนี้นะกฐินตรงนี้
เออ โอ้ขนมน่ากิน
1 กอง 100 บาทต่อยอดทอดกฐินกฐินพระราชทาน นครศรีธรรมราช1 กอง 100 บาทนี้จากจังหวัดไหนครับเนี่ย แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เนาะ1 กอง 100 บาท ไม่แลกเนาะใส่กระติกไว้เนาะ100เลยค่ะสาธุ กฐินพระราชทาน
ท่านยมท่านยม
กอง
ท่านยมแต่งตัวน่ารัก
ร่ำรวยร่ำรวยให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินสู่บัญชีจะได้มีสุขใจให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไร้สิวไร้ฝ้าอยู่ดีกิน วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เลือกซื้อสินค้ามากมายคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายคืนสุดท้ายนะครับ 24 นาฬิกาคืนนี้ก็ งานก็จะหมดแล้ว แต่ร้านค้าบางร้านอาจจะมีลูก
อะไรเนี่ย มีคุกไก่ฉีก
ได้ขายสินค้าตามอัธยาศัย
โอ้ของดอง
ก่อนก็เลิกเฮ้ย
น่ากิน
ครับพี่แก่
ข้าวแต่นน้ำแตงโมโอ้โหฉ่ำจริงๆ นี่ไง ข้าวเกรียบอะไรวะเนี่ยเฮเดคนยังเยอะเหมือนเดิมนะแบบว่า เดินไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ3 แถว4 แถว 3 แถว4 แถวต่อแถวกันให้ลืม ประหนึ่งว่าแจกฟรี